เจอุ ที่อยู่พัทยาเขาบอกพอแม่ไปเขาขายดีคนตามรอยแม่ไปกินเป็นเป็นหมื่นคน เจอุอ่ะร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวดูดีเจอุ บางแสนอ่ะ อันนี้ไม่ได้ทิ้งนะคนที่ชอบมาด่าไม่รู้จริงเนี่ย อ่ะนี่นี่นี่ดูสิเนี่ย เนี่ยอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวของเจอุนะแล้วแม่ใส่บะหมี่สำเร็จรูปลงไป ที่วันนั้นแม่เอากลับมานะเนี่ยเห็นไหมมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีหมูอันนี้เนี่ย แล้วก็ไข่มังกรเนี่ยเนี่ยเนี่ยไข่มังกรแต่พอเราไปแช่ตู้เย็นไข่มังกรมันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันจะกินไม่ได้มันมีกุ้งเห็นไหมกุ้งกุ้งกุ้ง นี่ แล้วนี้ก็จะเป็นหมูสับ เห็นหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่ก็ใส่บะหมี่สำเร็จรูปลงไปซองหนึ่งบิ๊กแพ็ค แต่ข้าวเนี่ยเป็นของเมื่อวานที่ลูกชายเอามาให้ไง ข้าวปู เขาแกะปูใส่ไม่รู้ใครขายนะมันซื้อจากเขามาหรืออะไรก็ไม่รู้มันไม่ได้พูดอะไร ไข่มังกรไข่มังกร เว้ย ก๋วยเตี๋ยวดูดิเจ๊อุบางแสน เนี่ยแม่ไปปุ๊บเจ๊อุขายดีเลย เขาบอกแม่ คนตามรอยแม่มากินเต็มเลย เจ๊อุไง ขอบคุณแม่ใหญ่เลย บอกว่าแม่ไปทำให้เขารวยเลยให้เขาขายดี อืม อืม เมื่อวันนั้นที่ไปกินร้านเจ๊อุไงแล้วแม่เอากลับบ้านมา ปกติจะให้ตากล้องไปหมดถ้าเป็นเนื้อนี่เป็นหมู ตากล้องเขากินไม่ได้ไงมันเป็นหมู อันนี้กุ้ง ฮัลโหล
ขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ
พี่เดี๋ยวฉันส่งไปทางข้อความในมือถือพี่ดูเป็นไหม
ถูกได้
ส่งไปทางมือถือข้อความส่งไปทางมือถือฉันไลฟ์สดอยู่กำลังกินข้าวพี่
โอเค โอเค
โอนเงินเบอร์บัญชีนี้ค่ะ ปลาหมึกเจ๊อูอร่อย ก็เดี๋ยวดูในเจ๊อูบางแสนปลาหมึกเขาหนึบ สด อืม อันนี้เป็นหมูเด้ง อันนี้แม่ก็แบบเอามาแล้วแม่ใส่แบบนี้สำเร็จรูปลงไปไงเฮ้ยกระเด็นใส่หน้า นี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหม เอามาแล้วก็ผสมน้ำเท่าตัวแล้วก็ใส่เครื่องปรุง สำเร็จรูปอะลงไปสามซอง ใส่น้ำตาลลงไปหน่อย แค่นั้นเอง เนี่ย กินได้คุณผู้ชมเนี่ย นี่คุณผู้ชมดูเนี่ย ปกติแม่เป็นคนไม่กินปลาหมึกแต่ปลาหมึกร้านเจ๊อุ ดูดิก๋วยเตี๋ยวเจ๊อุบางแสนอร่อย เขาบอกคนตามรอยไปกินน่ะเมื่อวานนี้เขาขายดีมากคนมาเป็นหมื่นเลย เนี่ย เนี่ยเอาจากเจ๊อุมาเห็นไหม ปกติเป็นคนไม่กินปลาหมึกแต่ปลาหมึกของเจ๊อุเขาอร่อย นี่คุณผู้ชม กินบะหมี่คลุกกับข้าวนะ อร่อยมาก บะหมี่ไงคลุกกับข้าวไง นี่เห็นไหม นี่ไง ที่แม่มาจากเจ๊อุไง เอากลับมากินไม่ได้เททิ้ง นี่เห็นไหม แต่แม่ผสมน้ำลงไปเข้าตัวแล้ว ใส่เครื่องปรุงของบะหมี่สำเร็จรูปลงไปสามซอง แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป นี่ปลาหมึกปลาหมึกของเจ๊อุมันจะหนึบ สด ไม่เหม็นคาว คนจะจ้างแม่ไปรีวิวติดต่อมาได้ จะจ้างลุงตาไปรีวิวก็ ห้าพัน ช่วงนี้ล้นฟ้าปิดเทอมไง นางงามขวัญใจมหาชน ห้าพันบาทห้าพันบาท อิ่มละเดี๋ยวจะขอเอาไปไว้ตรงนั้นก่อนมันเกะกะ ก้าวไกลยังไม่ตอบรับเข้าร่วมคณะกรรมการศึกษาประชามติรัฐธรรมนูญถามรัฐบาลตอบไม่ชัดกรอบใหญ่ ยืนยันจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรเลือกตั้งทั้งหมดหรือไม่ ไม่ให้รอนานพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ฟ้องอาญาเอาผิดทิชาหมิ่นประมาท แล้วคนที่จะสั่งของเอามาคอมเมนต์ฉันไม่ได้รับหรอกนะคะเพราะฉันไม่ได้ตั้งระบบดูดเพราะระบบดูดแต่กูใช้บริการของมันหนึ่งปีเสียไปสามหมื่นกว่าบาทแต่มันเฮงซวย บางคนพิมพ์ไม่ได้ติดกันมันก็ไม่ดูด กูก็เลยปีนี้ไม่ได้ต่อสัญญากับมันเพราะมันบริการไม่ดีบริการเฮงซวยระบบดูดอ่ะ ปีที่แล้วก็เสียเงินให้มันไปสามหมื่นกว่าบาทโดยที่กูไม่ได้อะไรเลยเจ๊งไปสามหมื่นกว่าบาท ได้เครื่องเฮี้ยๆเนี่ยมาเครื่องนึง เนี่ยเครื่องเฮี้ยๆนี่ที่มันให้กูเนี่ยมาเครื่องนึงกูจ่ายเงินมันไปสามหมื่นกว่าบาทสัญญาหนึ่งปี เวลาเรามีปัญหาขัดข้องอะไรอ่ะเราส่งไลน์ไปถามมาพนักงานมันมันไม่มันไม่บริการเรามันบอกไม่ใช่หน้าที่มันมันตอบอย่างนี้ บิ๊กต่อผบตรลงนามสั่งให้ข้าราชการในหน่วยงานที่ผู้บัญชาการผู้บังคับการเกษียณอายุราชการให้รองผู้บัญชาการหรือผู้การหรือตำรวจผู้มีอาวุโสสูงสุดรักษาราชการแทนเหตุตำรวจลาออกจากราชการตามโครงการเออรี่ส่งผลให้มีตำแหน่งต่างๆว่างลงเยอะ บุญหล่นทับผู้กำกับซื้อลอตเตอรี่ให้เป็นของขวัญวันเกษียณถูกเต็มเต็มสิบสองล้าน แพทองธารชินวัตร สตรีคนแรกว่าที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ บุตรสาวคนเล็กดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เรื่องลอตเตอรี่นะที่มันสั่งสองใบ แล้วมันก็ไม่โอนเงินไปให้เขาแล้วก็โทรติดต่อไปมันก็ไม่รับโทรศัพท์ แล้วพอถูกขึ้นมาจะมาบอกว่าเป็นของมันเป็นไปได้ยังไงเขาขายไปแล้ว ก็เหมือนกูเนี่ยมาสั่งของกูอย่างเงี้ยแล้วไม่ยอมโอนเงินมากูก็ไม่ส่งของให้ เออ แล้วยังไม่ได้จ่ายเงินมาบอกว่าเออซื้อสำเร็จแล้วพ่อมึงตายเอาตรรกะที่ไหนมาคิด กูในฐานะที่เป็นแม่ค้าออนไลน์อ่ะ ถ้าสั่งของแล้วไม่โอนเงินก็ถือว่าไม่ได้ซื้อ ก็เหมือนกับสั่งส่งปลายทางเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าสินค้ามาแล้วมึงไม่ได้จ่ายตังค์เขาเขาก็ไม่ให้ของมึงแต่เป็นปลายทางอ่ะ เอาอะไรมาคิด เอาอะไรมาพูด โกหกตอแหลให้ความรู้ผิดๆกับประชาชน มันสั่งลอตเตอรี่เขาสองใบ ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อเขาเก็บเงินปลายทาง แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เขาติดต่อไปติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไอ้เก็บเงินปลายทางไอ้คนเขาไม่มารอหรอกมันเสียเวลาเขาก็ต้องไปส่งคนอื่น เขาก็ตีกลับ ก็ถือว่ามึงไม่ได้ซื้อก็เหมือนกูสั่งของเก็บเงินปลายทางอ่ะ ถ้าเขามาถึงเนี่ยเขามาส่งแล้วแต่ว่ากูกูไม่ได้จ่ายเงินเขาก็เอากลับพนักงานเขาเอากลับเพราะไม่ยอมให้ของเรา ไม่รู้มันเอาข้อกฎหมายไหนมาพูด ในฐานะแม่ค้าออนไลน์มันเป็นไปไม่ได้ เออเหมือนกูซื้อลอตเตอรี่หงทองอ่ะ กูต้องโอนเงินให้เขา โอนเสร็จถึงจะซื้อสำเร็จ ถ้าจะบอกว่าเอานี่ไงกูสั่งแล้วเนี่ยแต่มึงมึงหยิบใส่ตะกร้าแต่มึงไม่ได้โอนเงินให้เขาอ่ะมันก็ซื้อไม่สำเร็จ แต่ของกูอะกูซื้อไม่เป็นกูกูซื้อทางไลน์กูส่งไลน์ไปสั่งเขาแล้วเขาก็เอาลอตเตอรี่ส่งไลน์ให้กูดูว่าเอาใบไหน แต่ต้องโอนเงินก่อนทุกครั้ง ถึงจะซื้อสำเร็จ นี่อะไรมึงยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลย มึงบอกว่ามึงซื้อละซื้อที่ไหนมึงยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาอะ เอาตรรกะที่ไหนมาคิดอะ เออ เหมือนกับกูสั่งของออนไลน์เนี่ยนี่กูก็สั่งผ้าห่มไอ้ผ้าปูใยใยใยน้ำแข็ง ยางพารา สั่งสี shocking pink ไปจนป่านนี้กูยังไม่ได้รับเลย แล้วกูจะไปแจ้งความจับได้ไหมว่ากูสั่งแล้วเนี่ย ของเป็นของกูมันเป็นไปไม่ได้มันตอแหลตรรกะอะไรมาคิด